สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหมอแก๊ปพยากรณ์นะคะ อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องขอ Happy Birthday นะคะ เดือนเกิดของชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนนี้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะจ๊ะ เจ็ดไม้เท้า ความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงของ เดือนนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันมีการแบ่งรับแบ่งสู้ในความสัมพันธ์ของกันและกันเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นในบางท่านในบางราย อาจจะกำลังชั่งใจถึงความสัมพันธ์ ถึงความรัก จริงๆไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยความรักมันน่าที่จะ ในบางท่านในบางรายความรักของคุณมันอาจจะมีความรักนั้นอยู่แล้ว อาจจะมีคนที่ใช่ อาจจะมีคนที่รู้สึกว่า เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็มีความสุขกับ คนคนนี้ได้ แต่อีกในหนึ่ง ความรักของคุณมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ทั้งคุณและเขาถูกตาต้องใจ ถูกที่ถูกเวลา สำหรับคุณสองคนนะ วงเล็บ แต่ในอีกบางกรณี ความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคู่รัก อาจจะไม่ถูกตาต้องใจ หรือว่าอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้ คุณสองคนอาจจะคิดว่าเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันถูกเวลา มันเหมาะเจาะ มันเหมาะเพง แต่มันเป็นความคิดสำหรับคุณสองคนหรือเปล่าคะ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนบริบทของคนรอบข้างเนี่ย เขาไม่ค่อยแบบโอเคกับความสัมพันธ์ระหว่างของคุณ แล้วก็คนรักคู่รักของคุณสักเท่าไหร่ นะคะ มันเลยเป็นบริบทที่ประมาณว่า ไหนขอดูหน่อยซิ มันเป็นความรักที่ดีนะ แต่ว่า มันเหมือนมันไม่ มันเหมือน แกไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเราหรือว่าผู้ใหญ่ฝั่งเขานะคะ มันมีการแบบ ไม่ถูกใจเกิดขึ้น มันมีแบบ ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเท่าไหร่ไหม นะคะ เดี๋ยวแก๊ปขอไพ่เพิ่มนะคะว่า แล้วบริบทความรักของคุณสองคนจะเป็นยังไงต่อไปคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยนะ ขอไพ่บริบทความรักระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ 9ถ้วย เด็กถือเหรียญ The Sun ไม่คุณก็เขาอะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีครอบครัวมาก่อน แกว่าน่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามของเรา และที่สำคัญเลยเนี่ย ชื่อเสียง หรือว่าประสบการณ์ของคนของเราในอดีตอะ ค่อนข้างที่จะโชคโชน แล้วก็ไม่ธรรมดา เลยอาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเรา หรืออาจจะฝั่งเขาหรืออาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าก็ได้สลับกันนะคะ มันมีคอมมิชเมนต์ที่แสดงออกมาถึงความรู้สึกอะ เป็นไปในแนวที่แบบว่า เฮ้ย คนนี้แบบเขามีประวัติเยอะนะ คนนี้เขาดูแบบ มันมีอะไรอะที่เราแบบเราคาดไม่ถึงเราไม่รู้หรือว่าเราแบบ เขาเป็นคนน่ากลัวนะ เป็นคนเจ้าชู้ไหม เป็นคนที่แบบมีความสัมพันธ์อะไรเยอะแยะไปหมดอะไรทำนองนี้ไหม ถ้าเกิดตกลองปล่องชิ้นไปแล้วเนี่ย จะมีความสุขจริงๆหรือ จะมีความสุขไหม มันไม่ต้องหวาดระแวงตลอดเลยเหรอ และที่สำคัญเลยนะคะ คนคนนั้นของชาวราศีเมษเขาน่าจะมีพันธะด้วย เช่นมีลูกติดไหม มีอะไรไหมด้วย นะคะ นี่ก็เลยเป็นบริบทที่ว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งอาจจะเป็นฝ่ายเราแต่น้ำหนักมาทางฝ่ายเรา นะคะ ไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ค่อย enjoy กับคนของเราได้นั่นเองนะคะ เพราะเหมือนเขามองว่าคนของเราแบบมีปม ไม่ธรรมดา เป็นคนร้าย เป็นคนแบบ ร้ายในที่นี้คือร้ายแบบ ชู้ชู้มีความรักหลายคน อะไรทำนองนี้มากกว่านะคะ เรามาดูกันซิแล้วอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ของคุณเป็นกันจะเป็นกันต่อไปอย่างไรคะถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ปลื้มขนาดนี้แก้วขออภัยด้วยนะคะ3ใบนะ6คทา The Star The Empress สุดท้ายแล้ว ความรักของคุณนี่มันสงสัยคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันแน่เลยอะนะคะเพราะว่า <coughs> ดูจากบริบทไพ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ในบทสรุป ความรักของคุณสองคนเนี่ยมันเป็นความรักที่ต่างคนต่างตามหากันมานาน แล้ววันนี้ มันไม่ได้เจอมันไม่ได้ enjoy มันมาได้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ แล้ว อุ้ยแกดีใจด้วยนะคือไพ่อะมันดีมาก ในบทสรุปของความรักระหว่างคุณกับเขาอะไรเงี้ย คุณสองคนแบบมีโอกาสที่จะถึงขั้นแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นอาจจะได้แต่งงาน แล้วก็สมหวังในความรักเพราะคุณมีความรู้สึกว่าทั้งคุณและเขาตามหาซึ่งกันและกันมานานแล้วมันเป็นอะไรที่คลิกเป็นอะไรที่มีความสุขซึ่งกันและกันมากจนอาจนำไปสู่การเข้าประตูวิวาห์หรือว่ามงคลสมรสหรือว่าตกลง ใช้ชีวิตด้วยกันผูกข้อไม้ข้อมือเลยอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวเชียวนะคะแสดงว่าความรักของคุณสองคนเนี่ย คุณไม่สนใครเลยอะ คุณมองว่าคุณสองคนตามหากันจนเจอและสุดท้ายมันก็ได้เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เหมาะสมเป็นความรักที่เติมเต็มกันและกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวเชียวนะคะ ดี นะคะ มาเดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ชุดนี้นะคะดูให้ว่า และถ้าเกิดคุณสองคน ถึงขั้นแบบ ตัดสินใจอย่างที่บอกใช้ชีวิตด้วยกันหรือว่าอะไรเงี้ย ชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะขอ2ใบนะเปิดให้นะคะ <coughs> ไม่เหมาะถึงขั้นกลืนน้ำลายเลยนะคะ ความรัก ไม่มีถูกไม่มีผิด ความรักเป็นสิ่งที่ ดีงามและสวยงามเสมอ เมื่อคุณสองคนตัดสินใจอยู่ด้วยกันไปแล้ว การเดินทางระหว่างความรักของคุณและเขามักยืนยาวแล้วก็เนิ่นนานเสมอ เนาะความรักมันก็มีหลากหลายรสชาติ การแต่งงานเป็นเพียงความเริ่มต้น ของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ความรักดีนะ แต่ระวังอย่างเดียว ต่างฝ่ายต่างหึงต่างหวงกันมาก จนอาจนำไปสู่ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแบบ ไม่จบไม่สิ้นได้ แต่ไม่รุนแรงนะ ต่างคนต่างเป็นทาสหัวใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้หมอแก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย